สวัสดีครับอยู่กับผมหาญ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พามาชมการพัฒนาสายพันธุ์วัวนะครับ นี่ครับวัวไทยพื้นบ้านครับ โดยการใส่ วัวหลอดเข้าไปนะครับ นี่ครับ ชาโรเล่ครับ อายุ1 เดือนครับผม
เด็กไอ้นายกินไปก่อนลงกระดาน
ไปออกไปเดี๋ยววัวมันชน
ขอบคุณ
เร็ว ออกไปทางโน้นออกไปทางโน้นวัวมันจะชนจะไปจับมันนะ เดี๋ยวแม่มันจะชน
เองแน่นอน
นั่นนั่นนั่นเห็นไหมมันวิ่งแล้ว นี่ครับ
นู่นไง ทับตั้ง
ชาโรเล่นี่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับสายเนื้อครับชาโรเล่ครับ จากวัวพื้นบ้านนะครับ เราก็เพิ่มเนื้อเพิ่มหนังเข้าไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่มารับชมนะครับ สวัสดีครับ